สวัสดีครับข่าวนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีครับ อำเภอโพธารามจัดงานเขาช่องพรานใต้ร่มพระบารมี องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีแถลงข่าวจัดงาน เขาช่องพรานราชบุรีเรืองงามโพธารามใต้ร่มพระบารมี Light and Sound ที่วัดเขาช่องพราน
วันที่ 7 มกราคม 2568 นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายจตุพร กมลพันทิพย์ สส.ราชบุรีเขต 3 นายธนวัฒน์ นิติกาญจนารองนายกอบจ.นายชิสกล รังสีเสริมสุขรองนายกอบจ.นางนภสร โศกศรี วัฒนธรรมจังหวัด นางการกุระไฮสคาเนนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ร่วมกันแถลงข่าวจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาช่องพราน ประจำปี 2568 ที่โรงยิมเนเซียมอำเภอเมือง ภายใต้ชื่อเขาช่องพรานราชบุรีเรืองงามโพธารามใต้ร่มพระบารมี Light and Sound ระหว่างวันที่ 10-12 มกราคม 2568 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี และส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้ โดยอบจ.ราชบุรีได้เห็นความสำคัญแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนเพื่อให้มีขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ มุ่งไปสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว วัดเขาช่องพรานถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรี และถือเป็น unseen ระดับประเทศ ที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางมาเที่ยวชมดูค้างคาวบินออกจากถ้ำช่วงเวลาเย็นนับร้อยล้านตัว อบจ.ราชบุรีได้ร่วมกับส่วนราชการ และประชาชนจัดงานดังกล่าวขึ้น ภายในงานมีการจัดกิจกรรมการแสดงละคร ประกอบแสงสีเสียง เรื่องราชบุรีเรืองงามโพธารามใต้ร่มพระบารมี Light and Sound ผสมผสาน 3D Mapping กิจกรรมนั่งรถรางเที่ยวชมบรรยากาศจำลองของดีเมืองโพธาราม ร่วมสนับสนุนสินค้าชุมชน และการออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นบ้านและผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นเมืองอีกมากมาย นายธนวัฒน์ นิติกาญจนารองนายกอบจ.กล่าวว่าอยากเชิญชวนชาวจังหวัดราชบุรีและใกล้เคียงมาเที่ยวงานนี้ ซึ่งทางอบจ.ราชบุรีมีความตั้งใจที่อยากจัดงานนี้ เริ่มตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นเป็นต้นไป มาชมค้างคาวร้อยล้านที่วัดเขาช่องพรานในช่วงเย็น
6 ท่านที่อยู่ด้านบนเวทีต้องให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานโดยผมอนุญาตเริ่มต้นที่ท่านแรกก่อนแล้วกันนะครับ
ไฮไลท์ปีนี้มีจัดบริการรถรางเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมในงานอาทิชมต้นโพโบราณ
ท่านวิวัฒน์ข่าวถึงเรื่องของการจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาช่องพราน Light and Sound และรวมถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานกิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างครับก็เรียนเชิญครับ
หนังใหญ่วัดถนอม ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆในพื้นที่
จังหวัดราชบุรีเขต 3ท่านผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจังหวัดราชบุรีท่านวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นแม่งานในการจัดงานวันนี้อีกท่านหนึ่งจะชี้แจงในรายละเอียดให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบถึงกระบวนการทั้งหมดนะครับแต่การจัดงานในครั้งองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตของอำเภอโพธารามทุกๆที่นะครับในส่วนของมีส่วนร่วม คณะในส่วนของข้าราชการต่างๆนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับตลอดจนวันนี้นะครับมาร่วมกันแถลงข่าวเพื่อให้พี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
11 และ 12 มกราคม 2568 นี้นะครับ ที่วัดเขาช่องพราน
ให้รองนายกพูดถึงเรื่องของกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีทุกท่านนะครับวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ 10 เสาร์ 11 แล้วก็อาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 นี้เราจะมีงานนะครับชื่อว่างานเขาช่องพรานนะครับเป็นงานที่ทางอบจ.จังหวัดราชบุรีนะครับพวกเรา มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะจัดเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับในงานเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมาดู ค้างคาวร้อยล้านนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมภายในงานนะครับหนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นการที่มีนั่งรถรางนะครับ เยี่ยม รถรางนี่จะนำทุกท่านชมไปในงานก็จะมีสิ่งนะครับสิ่งที่น่าภูมิใจของจังหวัด อำเภอโพธารามนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นโพไม่ว่าจะเป็นขนอนหนังใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ชายโป๊ดำต่างๆแต่ว่าที่ผมพูดตรงนี้อาจจะดูธรรมดาแต่ว่าในงานคำว่า Light and Sound นะครับของพวกนี้จะถูกสร้างมาอย่างสวยงามนะครับก็จะทำให้มีความตื่นตาตื่นใจแน่นอนว่าทุกท่านพอได้เที่ยวนะครับในงานตรงนี้ในรอบนี้ทุกท่านจะออกมา จากรถรางแล้วทุกท่านก็จะ ผมมั่นใจว่าทุกท่านจะเกิดความรู้สึกรักนะครับแล้วก็ภูมิใจในอำเภอโพธารามบ้านเรานะครับส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของ การแสดง มาจับจ่ายของที่ เป็นที่ระลึกหรือของกินอะไรต่างๆที่เป็นของสำคัญของอำเภอโพธารามนะครับก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีหรืออำเภอในจังหวัดราชบุรีอยากเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจทำกันจริงๆแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านมาเราจะได้ความสุขนะครับได้ทั้งความสุขความรู้แล้วก็ความประทับใจกลับไปแน่นอนนะครับ
ภาพข่าว พันจันยาแก้วนุ้ย ข่าวภูมิภาคราชบุรี ขอได้รับความขอบคุณจาก มาตุภูมินิวออนไลน์ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ